เรามี hall ใช่ไหมแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยคือภาคภาค supply ก็คือมหาลัยสถาบันการศึกษา ส่วนซ้ายมือเราดีไซน์ไว้เหมือนเป๊ะๆเลยนะก็คือผู้ใช้ประโยชน์ก็คือภาคภาค เอกชน อุตสาหกรรม หรือชุมชนก็แล้วแต่นะและตัวกลางก็เชื่อมด้วยกลไกที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ หรือสำนักวิจัยและพัฒนาจะเชื่อมคนนี้อยู่ มันจะเห็นภาพการขับเคลื่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วในโซนหนึ่งเนื่องจากผมเอง นอกนอกจากเราร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็จะช่วยดูแลรับผิดชอบ ในเรื่องของการที่จะเอานวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เป็นช่วงโซนโซนแรกเลยนะครับ เราก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดคลัสเตอร์ด้วยซ้ำไปนะคลัสเตอร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ผลงานนี่คัดแล้วนะครับ จริงๆมามาร่วม สามสี่ร้อยนะคัดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็คลัสเตอร์ที่ผมพอจำได้ก็จะมีตั้งแต่ดิจิทัล สุขภาพการแพทย์อาหารอะไรต่างๆในพลังงานนะครับยางพารานะครับครอบคลุมหมดและที่สำคัญก็คือมีมีคลัสเตอร์ทางด้านสังคมด้วยนะครับก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วอย่างที่เรียนว่าเราคงไม่ได้เดินไปคนเดียว เราก็ยังมีเครือข่ายที่เรียกเป็น pavilion ห้ามหาวิทยาลัยในภาคใต้ที่เป็นมหาวิทยาลัยหลักครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็จะมีผลงานอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ ผลงานจาก ห้ามหาลัยในในคลัสเตอร์ที่เรียกว่าเป็น pavilion นะครับตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เชื่อมโยงมา โดยเราใช้ธีมที่เรียกว่าเป็น สาม เอส นะครับ สาม เอส ก็คือความเป็น Southern ความเป็น Social และความเป็น Sustainability นะครับก็คือการพัฒนาภาคใต้อย่างยั่งยืนในความหมาย ในกลุ่มของห้า ห้ามหาลัยในกลุ่ม pavilion นี้นะครับ